รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่ายเสาร์นี้ค่ะ เตรียมตัวนะคะ รับกินเจนะคะ กับซินแสไฮโซหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
ว้าว
อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้แล้วโค้งสุดท้ายของปีนี้เนี่ยจะมีเรื่องน่าตกใจอีกหรือเปล่า
อุ้ยตายแล้วต้องบอกเลยนะคะเมนูเจของเราวันนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลยเป็นเมนูมงคลซึ่งห้ามพลาด
ถ้ากินผักแล้วไม่อร่อย มากินก้องปิยะอร่อยมากกว่าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณกินเจละได้บุญแต่ข้าเกิดมากินคุณก้องปิยะแล้วก็ชีวิตมันจะอับเฉาขนาดไหน คุณหมอคุณคิดดูสิใครจะมากินเขาแต่ละคนเนี่ยล้มหายตายจากกันหมดเลย
เราจะถึงช่วงเทศกาลงานบุญแล้ว
ค่ะ
ช่วยงดปะทะคารมกันหน่อย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันจะถึงเทศกาลกินเจแล้วแน่นอนนะคะเราจะต้องพามาเช็คอินร้านที่มีอาหารเจเด็ดมากๆเลยเฟ้นมาแล้วร้านนี้เลยนะคะร้านเสรีทองย่านรามคำแหง 24 สวัสดีพี่เพน
สวัสดีค่ะ พี่เพนค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือเจ้าแม่เสรีทองค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เพนร้านเสรีทองเนี่ยโด่งดังมากเรื่องอาหารเจทำมากี่ปีแล้วฮะ
ไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วค่ะ
โอ้ยแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะเข้าสู่เทศกาลเจถามคุณหมอช้างทศพรแบรนด์เนมนิดนึงนะคะ ค่ะคุณหมอคะเทศกาลกินเจเนี่ยมันเริ่มมานานยังคุณหมอ
เรื่องกินเจนะฮะดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นเหมือนศีลของพระสงฆ์ในศาสนาพุทธแบบมหายานบ้านเราจะเรียกพระจีนพระจีน
พระจีน
คือพระจีนเนี่ยก็จะฉันเจเนี่ยตลอดชีวิต นะครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันก็เริ่มต้นมาจากทางใต้ของเรา
ค่ะ
ทางภูเก็ตนะครับก็คือพอเริ่มแบบช่วงนั้นเนี่ยมีเรื่องของการเกิดโรคระบาดบางอย่างเกิดขึ้นคนก็เอ๊ะ ลองนำความเชื่อเรื่องของการ
กินเจ
กินเจเนี่ยมาปรากฏว่าพอกินเจแล้วมันทุกอย่างมันคลี่คลายไปทางที่ดี นะครับเหตุการณ์โรคระบาดเหมือนที่เราเป็นอยู่กันช่วงนี้ นะครับตอนนั้นดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความเชื่อเข้ามาเอ๊ะการกินเจเนี่ยมันให้อานิสงส์หลายอย่างวัฒนธรรมความเชื่อเนี่ยมันก็เลยถูกเผยแพร่นะครับจากทางภูเก็ตซึ่งเป็นแหล่งที่มีทั้งศาลเจ้ามีเรื่องเหล่านี้มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะมากนะครับแล้วก็ถูกเผยแพร่มาจนถึงเป็นความนิยมในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
อะไรที่ได้แน่ๆของการกินเจหมอเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลอะไร
หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะกินเจเนี่ยมันจะได้บุญยังไงจริงๆเนี่ยสำคัญที่สุดคือฝึกให้เราเนี่ยมีจิตของความเมตตา
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
คือคุณก้องกินผักเนี่ยไม่ได้บุญนะ
ทำไมคะ
ได้
ผมกินสลัดทุกวันผมจะไม่ได้บุญอะไรแต่ต่างกันตรงที่ว่าช่วงกินเจเนี่ยเรามีความตั้งใจว่าเอ้ยในช่วง9วันหรือว่า10วัน11วันนี้เนี่ยเราจะงดเว้นแล้วว่า
ค่ะ
ตั้งใจกับตัวเองเลยมีจิตเมตตาที่ไม่อยากจะบริโภคเนื้อสัตว์
เบียดเบียนชีวิตเขา
ใช่
แล้วถือศีลกินเจถ้าเกิดถือศีลช่วงถือศีลเนี่ยเรามีเพศสัมพันธ์ได้ไหม
คุณห่วงอยู่เรื่องเดียวเลย
คุณก้องคำว่าถือศีลก็คือต้องไม่ไปยุ่ง
ไม่ได้ หลายคนเนี่ยกินเจเพราะว่าเอ้ยอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะว่าเวลาร่างกายเรามันไม่ต้องไปย่อยอะไรเยอะคุณก้องจะสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยมันไม่อึดอัด
ได้นาน
ใช่
ไม่หลับไม่อะไรอย่างนี้
ร่าง กายได้พักผ่อน
นะครับแล้วก็เป็นเหมือนช่วงจะเรียกว่าเป็นดีท็อกซ์ของ
ร่างกาย
ร่างกายของเรา
ดิฉันใช้คำว่าล้างป่าช้าในท้องเราเพราะมันเคยกินเนื้อสัตว์มาจนอะไรแหละเราก็ล้างป่าช้าไปเลย
อ๋อ มาถึงเรื่องอาหารเจ
ครับ
ค่ะ
คุณหมอรู้ไหมว่าร้านอาหารเจร้านนี้ก็กินประจำนะช่วงเจจะกินที่บ้านทุกวันอร่อยแบบว่าเรียกว่าอร่อยที่สุดที่เคยกินมา
ที่สุด
ไม่อร่อยให้มาเหยียบหน้าเลย
เยี่ยมหน้าใครฮะ
หน้าใคร
หน้าดิฉันเองก็เลยเนี่ยตอนที่จะโยนหน้าร้านเสรีทองให้เหยียบเลย
โอ้ยน่ารักอ่ะ เหรอถ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอางั้นตอนจะเหยียบช่วยถอดหน้ากากด้วยนะ
อันนี้
คือต้องตอนนี้ต้องถามพี่เพนคุณก้องเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำจริงใช่ไหมคะ
เออ
จริงค่ะ
เมนูไหนที่คุณก้องเขาโปรดมากคะพี่เพน
จะมีแกงส้มค่ะแล้วก็มีผัดเผ็ดหน่อไม้เนี่ยค่ะ
นี่โอ้โห
โอ้
คือร้านก็นะคุณหมอทำเจแต่ไม่เหมือนเจเลยแต่เจเจเจ
เอ เดี๋ยวก่อนพี่เพนที่คุณก้องเขาบอกเจแต่ไม่เหมือนเจถามจริงๆพี่แอบเหยาะน้ำปลาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มียืนยันเลย
แทนที่เราจะใช้กระเทียมใช่ไหมคะเราก็ใช้ไชโป๊สับ
โอ
ค่ะอันนี้บอกเคล็ดลับกันเลยแล้วก็ใช้ซีอิ๊วน้ำตาล
้
โอ้คุณก้องบอกว่าตัวนี้เธออย่าพลาดนะอย่าให้หมอช้างรู้เธอกับฉันแบ่งกันคนละ
เท่านั้นเองค่ะ
ทำไมฮะ
ครึ่งเอากลับบ้าน
โอ้ต้องมีอย่าให้ผมรู้ด้วย
เดี๋ยวดูอันนี้นะหมอนะเขาเรียกไก่หน้าชาย
การกันนะชายรู้จักฮะ
ค่ะ
อันนี้รสชาติดีมากนะ
เหรอฮะ
และเก็บเข้าตู้เย็นนะกินข้าวสวยร้อนๆโอ้โห
นี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยนี่อ่ะ
ลองดูนี่เนี่ยมีแค่นี้เลย
ตอนนี้มีอะไรฮะ
อันนี้เป็นเมนคอร์สของคนกินเจเลย
อันนี้ ผัดเส้นยากิโซบะเราอะค่ะแต่ทำแบบสไตล์จีนๆนะคะ
อ๋อ แบบฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
อันนี้หมอตามหลักกินเพื่อความอะไรเฮงยังไง
อ้าวเส้นคือการมีอายุยืนยาวคือของอาหารบางอย่างนะพอเราเห็นหน้าตาเรารู้เลยว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
ค่ะ
จริง
คือจริงๆนะคือบางทีเราไปบางที่เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบ
มันอย่างนี้นะ
มันเมือกอ่ะมันเมือกแบบ
ดู ดูแล้วมันแบบแต่นี้เนี่ยเห็นหน้าตาเนี่ยไม่ต้องเดารสชาติเลยผมว่านี่สุดยอดสมแล้วทำมา20
รู้อะ
ปีนะฮะเนี่ย
แล้วจะบอกว่าของเขาเนี่ยมองไปไม่ได้มีแต่เส้นนะพื้นที่ต่างๆอะครบหมดเลยมีเห็ดมีผักมี
ขอบคุณค่ะ
นี่อะไรฮะ
ทุกสิ่งทุก
เ
เห็ดหอม
อย่าง
ห็ดหอม
ค่ะ
เห็ดหอมอันใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
โกรธทำไมเดี๋ยวจะต้องห่อ
มาต่อไปค่ะอันนี้ค่ะเผือกทอด
เผือกทอด
เผือกทอด
โอ
ใช่ค่ะ
้
เผือกนี่กินเพื่อให้เกิดความอะไรเกิดขึ้น
เผือกไงเผือก คืออันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเมนูที่เราจะมีเคาน์เตอร์หนึ่งจะมีเต้าหู้ทอดเผือกทอด
อ่า
ของทอดเป็นของทอด
แล้วก็จะมี ใช่ค่ะใช้เฉากล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของทอด
อ๋ออัน
อุ๊ย
อ๋อ
นี้
อะไรทอดอันนั้นชัยเถากล้วย
กล้วยใช่ค่ะ
ร้านนี้เด็ด
อ๋อ
เหรอฮะ
มากหมอดิฉันเคยมากินนอกเทศกาลนะพอดีเขาจะไปทอดให้ผู้ใหญ่อุ้ยอยากจะมาจองคิวไว้เลยโทรมาจองคิวได้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่สุดคุณผู้ชมที่สุดจริงๆ
มาอันนี้กันนี้อะไรคะ
อันนี้ฮะ
อันนี้ผัดโหงวกล้วยค่ะ
อ๋อ
โง่แปลว่า
ห้าค่ะ
ห้า
ห้าอย่างมงคลอย่างนี้เหรอหมอ
พืชผัก5อย่าง
ใช่ค่ะ
สีเป็นสีใช่ไหมเป็นสีออกแดงๆสีอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็น
จะมีพุทราจีน
สีสันแห่งความเป็นมงคล
ใช่ค่ะมีเขียว
แต่จะบอกว่ามันเป็นมงคลต่อร่างกายด้วยนะหมอเพราะว่ากินเข้าไปนี่อย่างเงี้ยย่อยง่ายย่อยสะดวก
ย่อยง่าย
ใช่ค่ะ
เลยอะ
นี่นะฮะ
อันนี้มะม่วงหิมพานต์
แล้วคุณ
อันนี้ดีกว่าเนี่ยโหเนี่ย
อุ้ยพี่ก้องชอบมากคุณหมอ
ฮะ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ผัดเผ็ดหน่อไม้
โอ้โห
ใส่พริกเหลืองค่ะ
อ๋
โอ้โห
โอ้ยคุณก้องชอบ้กินหน่อไม้ระวังนะ
อโอ
อันนี้อร่อยมากๆคุณ
ใช่ค่ะ
นี่ดีกว่า
ผัดวุ้นเส้นค่ะ
อันนี้สบายเลย
ค่ะ
พี่เพนค่ะผัดวุ้นเส้นน่ะมันมีหลายที่บางที่หนูเห็นเส้นวุ้นเส้นมันอืดอืด
ค่ะ พี่ว่าการที่เขาใส่น้ำเยอะเกินไปไม่พอดีก็จะทำให้เส้นอืดไปของเราจะใช้น้ำซุปผักพอดีพอดีกับไอตัววุ้นเส้นมันก็จะทำให้เส้นมัน
เออกำลังสวยเนาะ
คงตัวใช่ค่ะเชิญค่ะ
เอ๊ะแล้วเรามีแบบพวก food delivery ไหมฮะ
มีค่ะมีค่ะ
อยู่บ้านก็กด
ได้ค่ะ
กินเจที่บ้านได้เลย
ได้เลยค่ะ
หมอเพิ่งจะเป็นเมนูเส้นหมอมาดูเมนูน้ำเขาก็รอด
โอ้โห
อันนี้อะไรอะพี่
ซุป
อันนี้จะเป็นต้มยำเห็ดค่ะ
โอ
ก็เอาอีกทัพพีหนึ่งไหม
้
จะบอกกวางต้มยำเห็ดเนี่ยนะเธอรู้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไงท็อปน้ำเหมือนต้มยำมากท็อปลองชิม
เป็นยังไงจ๊ะ
ใส่ส้มมะขามค่ะ
โอ
อ๋
ท็อปลองชิมน้ำอร่อย
้
อ
มาก
อุ้ยนี่
นี่
แล้วก็ใช้มะนาวสดด้วย
อ๋อมัน
เห็นแล้วน้ำลายสอเลย
สำคัญ
ค่ะ
อ่ะ
นี่คือแค่ตัวอย่างเท่านั้น
ผสม ใช่ค่ะ
แต่ว่าของจริงเนี่ยคือมีเป็น10 เมนูแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆเนี่ยกินเจเนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มก่อนวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคือบ้านเราก็เรียกเหมือน
ล้างท้อง
ล้างท้อง
คลีนเพื่อให้วันแรกจริงๆเนี่ยถ้าปฏิทินจีนเนี่ยมันคือ1ค่ำเดือน9 จนถึง9ค่ำเดือน
เออ
ค่ะ
9นี่คือที่เขาระบุไว้ความหมายของ9วันเนี่ยมีความเชื่อหลากหลายอย่างในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยไอ้9วันเนี่ยมันเป็นดวงดาวทั้ง9ดวงที่แบบคนใส่แหวนนพเก้าอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
จีนก็มี ดาวทั้ง9ดวงเหมือนกัน
โอ
ค่ะ
้
จริงๆก่อนจะเริ่ม1ค่ำเดือน9เนี่ยก็คือก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งก็เป็นการกินเพื่อให้วันแรกเนี่ยมันเหมือนแบบ
ล้างท้อง บริสุทธิ์เต็มที่
เหมือน
ไม่มีอะไรเจือปน
อ๋อต้องงั้นเราไม่ล้างได้ไหมเรากินมันจริงอะ
ก็เหมือนคุณก้องจะเอาของใส่ตู้เย็นอ่ะวันก่อนคุณก้องก็ล้างตู้เย็น
เออ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้แหละ
ต้องล้างก่อน
ชัดเจน
ล้างตู้เย็นให้สะอาด
ชัดเจนเข้าใจ
แล้วค่อยเอาของใส่
พอของใส่ปุ๊บมันก็เป็นการเริ่ม
เพราะงั้นของเน่าของเสียตู้เย็นอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ใช่คือพอครบ9วันเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาบอกว่าร่างกายเราบริสุทธิ์นะและจิตใจเราดีนะไม่ใช่กินเจไปด่าลูกน้องไป
ไม่ได้
คือพอทุกอย่างมันคลีนปุ๊บเนี่ยเวลาไปขอพรเนี่ยสื่อจะแรง
เออ
คือบางคนก็จะทานวันที่10ตอนเช้าอีกแล้วก็เป็นการเหมือนกับกายใจเราบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเวลาไปขอพรเนี่ยสวรรค์ก็จะรับฟังโดยส่วนมากเนี่ยคือผมว่าหนึ่งให้เราคิดถึงว่าอานิสงส์ของจิตใจที่มีความเมตตา
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์อย่างที่ผมบอกคือว่าคือกินผักมันไม่ได้บุญอยู่แล้ว
เออ
แต่ถ้ามันเป็นการกินเพราะเกิดจากเจตนาที่ไม่อยากจะเบียดเบียนเขาเนี่ย
ไม่เบียดเบียนชีวิต
หนึ่งและเป็นพรที่ทุกคนต้องขอในช่วงนี้เยอะสุดคือการมีสุขภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
พี่เพนค่ะเมนู
ได้ค่ะ
ค่ะ
เด็ดที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมสำหรับเจของร้าน
นอกจากอันนี้แล้วมีอื่นไหมคะ
มีค่ะมีพวกหน่อไม้ต้มพะโล้หน่อไม้จีนนะคะต้มพะโล้จับฉ่ายที่ร้านอร่อยไม่มันลูกค้าบอกแล้วก็แกงเขียวหวานเจมีค่ะ
โอ้ อ๋อ
เออ
แกงสับปะรดเจแล้วก็แกงฟักทองเจ
อยากจะโทรมาสอบถามเมนูนะคะก็โทรมาได้ที่หมายเลข
020551871ค่ะ
คือเมื่อก่อนเวลาจะกินเจเนี่ยโอ้โหบางทีก็หาอาหารยากด้วย
ยากมาก
จริง สำหรับคุณผู้ชมที่กินเจนะคะเชิญเลยค่ะ งาน Thailand J Food Festival 2021 อิ่มบุญสุขใจได้สุขภาพกับเทศกาลอาหารเจรูปแบบใหม่ อุ๊ยสุดยอดอาหารเมนูเจทุกรูปแบบกว่า 5,000 เมนู ทั้งเจต้นตำรับ เจนานาชาติ เจฟิวชั่น จับจ่ายได้ภายใต้มาตรการความสะอาดปลอดภัย 5-14 ตุลาคมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล 33 สาขาทั่วประเทศ
คุณท็อปขายยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดสิ
คุณจะหมอต่อค่ะ
อุ๊ยหมออยู่เราต้องเอาให้เต็มที่
เพราะว่าเราอยากรู้ค่ะว่า3เดือนสุดท้ายในช่วงปลายปีนี้อะไร แรงยังไง
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฟลาย
ทำอะไรยะ
สบู่ เอาไปแล้ว
ทำอะไรท็อป
กำลัง list ของอยู่เลย วันนี้ว่าเลิกกองนะ จะไปซื้อของเข้าบ้านซะก่อน เพราะฉะนั้นต้อง list เอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวลืม
นี่อย่าลืมอันนี้ไม่ใช่น้ำยาอันนี้นี่น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้นพิเศษ Deluxe Perfume แบบนี้จะดีมากและน้ำยาปรับผ้านุ่ม Elegant Series นอกจากลดกลิ่นอับชื้นนะยังทำให้ผ้าเนี่ยสะอาดแล้วก็หอมด้วย
อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นดีเลย เดี๋ยวฉันต้อง list เอาไว้แล้ว ห้ามลืม เวลาซักผ้าจะได้ไม่มีกลิ่นอับชื้น
และกลิ่นหอมด้วยเก๋มากจริงๆเลย
เหรอขอบใจที่เตือนเพื่อนนะ
อุ้ยไปเลยหมอช้างเรียกแล้ว
อ่ะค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 ่ะ
ตายเลยนะ
มัวแต่นินทาใครกันอยู่ฮะ
นินนั่งรอหมอนี่ไงว่าเสร็จหรือยัง
สำรวจสินค้า อ๋อน่ะมานั่งคุยกันต่อ
หมอ มาถึงนี่งงเมื่อกี้เนี่ยเรารู้เรื่องเจเจอเดือนตุลาแล้ว อยากรู้ตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนสุดท้ายของปีนี้เนี่ย
นึกว่าจะร้องเพลงธันวามกรากุมภาอะไร
มันจะมีเหตุการณ์ที่แรงๆไหมเราจะเตรียมตัวรอรับ
อธิบายนิดนึงก่อนเวลาพูดเรื่องราวเหล่านี้นะครับต้องบอกว่าดวงอ่ะ มันมีวิธีดูหลายแบบ
อืม
ถ้าเราพูดถึงดวงเมืองก่อนเวลาดูเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเรื่องการเมืองอย่างเดียวคือบางคนบอกเนี่ยโอ้จะพูดเรื่องดวงเมืองมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
คือดวงเมืองเนี่ยมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมภัยธรรมชาติดังนั้นเนี่ยถึงบอกเสมอว่าใครที่เวลาชอบดูดวงเนี่ยถ้าคุณเกิดราศีเมษเนี่ย
ราศีเดียวกับดวงเมือง
ดวงเมืองหรือคุณเกิดลัคนาเมษก็จะเป็นลัคนาเดียวกับดวงเมืองเพราะดวงเมืองเนี่ยทั้งลัคนาทั้งราศีเนี่ยอยู่ในราศีเมษ
ทีนี้หลักเมืองที่คุณหมอบอกนี่ก็คือที่ศาลหลักเมืองที่เราไปกราบไหว้กันนั้นคือ
ที่อยู่ตรงข้ามวัดพระแก้วเลย
นี่คือหลักแรกเลยที่ลงให้รู้ว่าเป็นเมื
ใช่
แล้
องกรุงเทพมหานคร
วมาถึงเลือกลงที่21 เมษายนหมอ
เขาคงมีเหตุผลหลายอย่างเพราะมีคณะโหรหลายท่านมาด้วยความที่พอดวงเมืองเนี่ย หลักเมืองแรกเนี่ยตั้งอยู่ที่ราศีเมษเป็นช่วงที่พระอาทิตย์สว่างมาก ศัพท์โหราศาสตร์เขาเรียกว่าพระอาทิตย์เป็นมหาอุดถ้าเราเทียบถึงภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายคือช่วงนั้นเนี่ยร้อนหน้าร้อนมากพระอาทิตย์แรง
แผ่
แผ่รังสีกว้างมาก
รังสีอำนาจมาก
แต่พอเข้าเดือนตุลาคมปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ภาษาดวงเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เนี่ยอ่อนกำลังถามว่าทำไมอ่อนสมมติว่า ดวงราศีเมษอยู่ตรงนี้เวลาเรานับไปอีก7ราศีเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกันก็คืออ่อนกำลังเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลคือตุลา
อยู่คนละฝั่งเลย
เมษอยู่ตรงนี้ ตุลมาอยู่ตรงนี้จากที่พระอาทิตย์ สว่างๆอยู่พอมาอยู่ตรงข้ามปุ๊บ
อ่อนแรงลง
อ่อนลงภาษาดวงเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เป็นนิจในโหราศาสตร์ถึงบอกว่าเมืองไทยเนี่ย
แสงเบาลง
จุดอ่อนเนี่ยอยู่ที่เดือนตุลาคม น้ำท่วมนี่จะพูดเนี่ยพูดเรื่องภัยธรรมชาติดีกว่า
อ๋อ
คุณต้องระวัง
ตุลา
นะครับเพราะว่าตอนนี้เรากังวลกับเรื่องโรคระบาดกันอยู่แต่อย่าลืม
น้ำมานะ
ภัยทาง คือผมจะบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมทุกปีอยู่แล้วบางที่ที่อยู่ริมแม่น้ำชาวบ้านเขาถึงต้องทำบ้านทรงไทยให้มันสูงๆ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่วมในแบบดวงเนี่ยคือท่วมแบบผิดปกติต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาอะไรที่เป็นเรื่องดวงอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
อ่า
ไอ้แถบที่ลุ่มที่อะไรที่น้ำมันเทเทเทลงมาเนี่ยไอ้งั้นเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
ปกติ
พอไฟมันอ่อนลงน้ำมันก็
ก็มา
มา
แรงขึ้นฝากไว้ก่อนเรื่องแรกเลย
น้ำนะเรื่องน้ำ
คือ ภัยจากทางน้ำนะครับ
ในเดือนตุลาคม
เดือนตุลาคมเรื่องที่สองก็คือว่า ในครั้งนี้นะครับเดือนนี้ไม่ใช่แค่พระอาทิตย์อ่อนกำลังอย่างเดียว มีดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมษนะครับก็คือดาวอังคารแต่นี้ประเด็นคือว่าตุลาเนี่ย
ค่ะ
พระอังคารมาอยู่ที่ราศีตุลด้วยภาษาดวงเนี่ยเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นคู่ศัตรูกัน
อีก
ใช่
เลข1กับเลข3ไง
อืม
เลข13ไง
อ๋ออีกรอบหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยอย่าประมาทครับใช้คำนี้ก่อน
เออเออ
อ๋อ
คือเดือนนี้มันเป็นเดือนที่
เหมือนเดือนแตกหักอ่ะ
มีความสำคัญในทางความเชื่อหลายวัฒนธรรมไทยก็ออกพรรษา
อ่า
จีนก็มากินเจ
เออใช่
อ่า
ต้องถามว่าทำไมเขาถึงให้คนเนี่ย
ทำเดือน
เออ
มาถือศีลกิน
นี้
ถือ
เจ
อ๋อ
นะครับ
คนสงสัยกันมากเลยว่าไอ้ตกลงยังไงเนี่ยไอ้เชื้อต่างๆเลยมันจะ
เออ
ไม่
ทุเลาลงไหมหมอ
เออ
ผมจะบอกว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่ซึ่งในดวงเนี่ยไม่มีตำราไหนดูหรอกว่า จะมีโรคโควิดคือมันสะกดไม่ได้หรอกว่าจะเกิดคำว่าโควิด
อืม เข้าใจ
มีมา
จะมายังไง
แต่เราบอกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการระบาดใหญ่ของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเคยพูดเรื่องนี้มาตั้ง 5-6 ปี
5-6 ปีหมอพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโควิดนี้แล้วหมอบอกว่าเป็นยังไงลักษณะไหนฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องดาวมฤตยูทับดวงเมืองจำได้ไหม
ค่ะเออ
อ่า
หลายปีแล้ว
อ่า
มีคำพยากรณ์ตอนนั้นเนี่ยออกมาหลายอย่างเมืองไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่
ค่ะ
มฤตยูเนี่ยทับดวงเมืองในปี 2016 อันที่2คือมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม
แต่ที่สำคัญที่เป็นประโยคที่พูดในทุกรายการเลยคือเชื้อโรคก็จะพัฒนาตัวเองใหม่
อืมขนลุก
มฤตยู เคยเข้าเมืองไทยหลายรอบมาก
ค่ะ
นะครับรอบที่แล้ว84 ปีที่แล้วเนี่ยตอนประมาณปี 2475 ถอยไปอีก80
เออ
กว่าปี84 ปีคือมัน84
เออ
ปีมันอยู่ราศี 7 ปี84
ค่ะ
ปีถอยไปอีกก็ไปตรงยุครัชกาลที่3โรคห่า เป็นโรคห่าที่แรงมากคือห่าปีละกาเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีละกาถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ที่เป็นแล้งตรง
อีแล้งเกาะอยู่ตรงที่กำแพงนั่นคือสมัยรัชกาลที่3ใช่ไหมคะห่าปีละกา
วัดสุทัศน์วัดสะเกต
ผีวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์แล้วก็อีแล้งโอ้โหเขาบอกศพกองเป็นภูเขาอย่างเงี้ยโอ้
เผาศพไม่ทัน คล้ายๆกันไหม
ใช่
แต่มันกำลังจะไปในปีหน้าแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ราศีที่เตือนกันมากที่สุดนะครับแน่นอนราศีเมษ14 เมษาถึง14 พฤษภาอันนี้เป็นราศีที่ต้องระวัง
มีนรอด
มีรอดนะครับอีกหนึ่งราศีที่เจอคู่กันนะครับก็คือราศีตุล
โอ้โหดิฉันเจอเลย
18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกา
ไม่คุณ
โดนด้วยเหรอหมอ
โดนก็คุณไม่ได้โดนมานานแล้วนี่
2 ปีแล้วอ่ะ
แม่แล้วจะคณามือ
2 ปีแล้ว อันไหนแรงกว่ากันระหว่างเมษกับตุล
เมษเป็นเจ้าภาพหลักตุลเป็นคณะกรรมการช่วงหน้ากฐินนะช่วงนั้น
แค่นั้นเอง
ช่วงนั้นเขาจะออกพรรษาแล้ว
แล้วต้องมีวิธีแก้ปัญหายังไง
นะ นี่ไงมันถึงมีงานบุญใหญ่ไงคุณกินเจมีความเมตตาไม่เบียดเบียนไม่เอาเลือดเอาเนื้อเอามากิน อันที่หนึ่งอันที่สองคือนี่เป็นฤดูกาลแจกซองกฐิน
รับกฐิน
เพราะว่าปลายตุลาเนี่ยก็ออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
บุญที่มีการเวลาในช่วงจำกัดก็คือ1 เดือนเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
แล้วตุลาเมื่อกี้รู้แล้วโหหนักหนักหนัก
น้ำมั่งละอะไรมั่งละ
พฤศจิกาล่ะ คุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะฟังคำทำนายจากหมอช้างนะคะไปงานนี้ก่อนเลยนะคะงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญเอาใจสายกินชวนฟินไปกับสุดยอดเมนูอาหารจากร้านดังกว่า1,000 เมนูยกทัพจัดเต็มกับความอร่อยมาเสิร์ฟให้คุณได้ช็อปชิมฟินอิ่มกันทั้งงานเลยนะคะซื้อกลับบ้านก็ฟินปลอดภัยสบายหายห่วง 100% ร่วมอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ด้วยกันนะคะพบกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ 20-24 ตุลาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 26 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ 3-8 พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตแล้วเจอกันค่ะ แปรงสีฟันไบเซ็นเตอร์ ตุลาเมื่อกี้รู้แล้วโหหนักหนักหนัก
น้ำมั่งละอะไรมั่งละ
พฤศจิกาล่ะ
คือเหตุการณ์ตุลาเนี่ยมันต่อเนื่องมาถึงช่วงพฤศจิกามันก็จะเริ่มคลี่คลายเนี่ยก็คือจริงๆก็คือกลางพฤศจิกาไป
กลางพฤศจิกาเนาะ
แต่ว่าเอาแบบโล่งๆเนี่ยคือธันวา
ธันวาที่ดีขึ้น
ฝากไว้ก่อนว่า2ราศีแรกก็คือเมษกับตุลนะครับก็เป็นกลุ่มที่เรายังเตือนกันอยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ราศีที่ดวงดีก็มีนะ
อะไรคะ
ไม่ใช่ว่าจะมาบอกแต่แบบ
ด้านลบแล้วก็ต้องระวังต้องกลัวตลอด
นะครับคนที่เรียกว่าในช่วงเดือนนี้นะครับมีความก้าวหน้าในชีวิตแล้วกันนะครับในเรื่องดวงก็จะมีผู้ที่เกิดใน ราศีกุมนะครับ
อืม
นะครับราศี
กลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ
13 กุมภาถึง 14 มีนา
อ่า
นะครับคนอื่นอาจจะแรงๆกันอยู่แต่ว่าเป็นชาวสวนนะ
เฮง
นะครับสวนกระแส
สวนกระแส
นะครับนั้นใครราศีกุมเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ดี เป็นโอกาสที่ดี
งานเงินเนี่ยเข้ามาหลากหลายอาจจะเสียเงินเยอะหน่อยแต่บางทีมันเป็นการเสียเงินเพื่อการลงทุนเหมือนเราเสียเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์เอาไปหว่าน
เออ เพื่อสร้างใหม่
มันก็จะได้สิ่งที่ใหม่ๆที่ดีเข้ามา
แล้วราศีอื่นล่ะหมอ
ราศีที่ดวงดีอีกนะครับยังมีอีกนะครับก็คืออย่างราศีกัน 17 กันยาถึง 17 ตุลานะครับอันนี้พูดถึงในเชิงของแง่ของการเงินนะครับใครที่เกิดในราศีกันเนี่ยคุณก็จะมีจังหวะในเรื่องของโอกาสและก็การเงิน
อ่า อ่า
ที่ขยับแล้วก็เดินหน้าต่อในช่วงเดือนตุลานี้เนี่ยก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้า
อืม
อุ้ย
มา
โอ้
สาธุ
ฝากโปรหน่อยคนดวงดียังมีอีกนะฮะเป็นราศีมังกร
ดวง อ่า
อุ้ยเลิศ
โอ้
ราศีมังกรเนี่ยนะครับเป็นราศีที่เป็นโปร สุดท้ายเลยนะ
อืม
ใครที่อยากจะมาเปิดร้านอยากจะมาค้าขายคิดมาตั้งแต่ทั้งปีแล้วไม่ได้ทำสักทีเนี่ย
มันกลัวนะลงทุนน่ะ
เปิดเลย
ช่วงนี้คือถ้าคุณมีประสบการณ์มีความรู้ มีแหล่งเงินทุนที่ดีบางคนบอกไม่มีทำยังไง ไปกู้ไปขอสินเชื่อดวงดีก็จะได้รับการอนุมัตินะ
เออ
นะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีมังกรนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่
มังกร
อ่ะ
กุมกันกร
อ่าพูดถึงเพื่อนเหมือนกันเพื่อนก็อยู่ราศีมีนบ้างหมอคุณเจนนิเฟอร์เนี่ย
อ๋อคุณคิม
ราศีอะไรฮะหมอ
ราศีมีนราศีมีนสาวใจบุญ
ราศีมีน
อุ้ยคนนี้นี่
เออ
เห็นเขาราศีเดียวกันดิฉันเลยนะเขาราศีเขาสี่ยันเจ็ดแต่
เออ
หน้าเขาจะมายังสวยใสอยู่ไม่รู้
อยากรู้เหมือนกันนะไปดูดีกว่าว่าทำไมสาวราศีมีนอย่างคุณคิมถึงยังหน้าสวยใสอยู่เหมือนเดิมคะ
อืม
หนูอายุ 54 แล้วนะพี่ปีนี้นะพออายุมากขึ้นอะเลขเอาเลข
อ๋อ
4 ไปแล้วอะทุกคนจะต้องสังเกตเห็นว่าริ้วต่างๆมานี่ตรงนี้นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ขมวดคิ้วเนี่ยเวลาเราเลิกหน้าผากขึ้นเงี้ย
นี่มันไม่มี
ก็จะมีริ้วอย่างเงี้ยนะปกติจะมีริ้วอย่างงี้แล้วมีเส้นเล็กๆตามรอยตีนกาใต้ขอบตาเนี่ยแล้วก็ล่องน้ำหมากนี่นะถามว่าดูแลตัวเองไหมดูแลนะแต่ครีมที่ฉันใช้เนี่ยเป็นแบรนด์นอกนะเพราะทุกคนจะสะกดจิตเราว่าของแพงต้องดีแต่พอใช้มาอายุ 40 พอตอน 40 เริ่มคิดแล้วทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นเลยวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเราก็บอกอ้าวพี่ใช้อะไรอ่ะทำไมหน้าช่วงนี้พี่ไปทำอะไรฉีดแฟตเหรอหรือพี่ทำอะไรเขาบอกไม่ทำอะไรคิมพี่ใช้ไตรลาจีน่า ไอกระปุกแดงๆอ่ะที่นีโน่ใช้อ่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยถ้านีโน่ใช้ ถ้าพี่คนนี้ใช้ ฉันจะรออะไรจ๊ะลองสิจ๊ะนี่ไตรลาจีน่ากระปุกแดงพอใช้มาสักระยะหนึ่งนะไอ้ริ้วรอยเล็กๆตามใต้ตานะจ๊ะร่องแก้มตีนกาหน้าผากอะไรเงี้ยมันก็แลดูเบาลงหน้ามันก็ดูสดใสและเราก็สำคัญเราไม่แพ้เลยตั้งแต่เริ่มต้นใช้โปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยนะคะไม่เคยมีใครได้โปรนี้ไหนๆจะให้ฉันมาพูดให้ทั้งที
เออ
มันต้องทำให้ฉันไม่เสียหน้ามันต้องให้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกไม่ใช่ปัญหาค่ะที่รักไม่ต้องคิดเยอะนะคะคิดอย่างเดียวคือต้องโทรมาจองก่อนเพราะว่าถ้าไม่โทรจองวันนี้นะคะอย่าหวังว่าจะได้เจอแบบนี้อีกโทรที่1577ค่ะ1577นะคะหรือ Line @ไตรลาจีน่าค่ะสำหรับรายการนี้ให้แค่200สายเท่านั้นนะคะโปรวันนี้ซื้อ1แถม1
โอ้
2ละแถมขนาดพกพาอีก3ชิ้นปกติ5ชิ้นเนี่ยเกือบ 9,000 บาทนะคะวันนี้เราขายแค่ 2,990 บาทเซรั่มล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยนะจ๊ะใช้ได้3เดือนกว่าๆแล้วตกวันละ35 บาทพี่หนูเนี่ยเป็นคนที่ของไม่อร่อยหนูไม่กินนะของไม่ดีหนูไม่ใช้หนูเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงไม่ได้หนูไม่เอาขอให้ลองเหอะ
อุ๊ยคิม200สายน้อยไปมั้งเพราะโปรนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะตั้งแต่ทำรายการมาอันนี้เยอะสุดอีก50สายได้ไหม
พี่ <laughs> ไอ้ที่หนูไปขอโปรนี้เข้ามานะทาเลจิน่าเขาด่าหนูเลยนะขายวันนี้เหมือนขายรักษาหน้าหนูเลยไม่ได้อะไรเลย
ให้เขาด่าอีกนิด
เพราะว่าฉันว่านะมันคุ้มมาเลยป่ะเธอมันเป็นครีมเป็นเซรั่มหมดเลย
เซรั่มทั้งหมดเลย
เอาให้อีก50สายเท่านั้น
ปรบมือเลย
โปรนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การจัดโปรของไตรลาจีน่านะจ๊ะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งเดียวหาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะกดจองไว้ก่อนนะคะเงินเดือนยังไม่ออกนะคะหรือช่วงนี้ยังไม่มีเงินไม่เป็นปัญหาทางไตรลาจีน่าเข้าใจดีให้จองโปรไว้ก่อนโทรนะคะ1577 Line @ไตรลาจีน่ากระปุกใหญ่1กระปุกแถมอีก1กระปุกนะจ๊ะแล้วแถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะ5ชิ้นเนี่ยนะคะวันนี้ขายแค่ 2,990 บาทท็อปรู้ไหมใครใช้มั่ง
ใคร
พี่หมูดีโลที่นีโน่ปานธนพรกิ๊กประยุลินปุ้ยพี่มนต์วันพรีเซนเตอร์แต่ละคนของไทรลาจีน่าเนี่ยนะถ้าไม่ใช้จริงก็ไม่พูดนะแล้วไทรลาจีน่าเขามีกฎข้อหนึ่งเลยนะว่า
อะไรคะ
เขาจะไม่ให้เรามาพูดอย่างนี้หรอกถ้าเราไม่ใช้ของเขาจริงๆเหลือไม่ถึง100สายแล้วนะคะคุณรีบหน่อยนะคะ1577หรือ add ไลน์มาที่ @ไตรลาจีน่านะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกนะคะแถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะจ่ายแค่ 2,990 บาทเซรั่มล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยเงินเดือนยังไม่ออกยังไม่มีตังค์โทรมาจองก่อนเลยที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่าใช้3เดือนนี้นะตกวันละแค่35 บาทส่งฟรีรูดบัตรได้อย่ามัวลังเลนะคะคุณค่ะรีบกดมาจองเอาไว้ก่อนที่
ค่ะ
1577
แหมแล้วก็เลยได้รู้และเคล็ดลับและที่สำคัญบอกคุณผู้ชมเอาไว้นะคะอันนี้ก็เป็นความลับนิดนึงนี่คือร้านประจำเจนนิเฟอร์คิมค่ะเสรีทอง
ใช่ค่ะ
วันนั้นก็คือวันนี้มาเจอกันที่ร้านนี้ก็เหมือนกับพาคุณคิมมากินด้วยเนาะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับดวง3เดือนสุดท้ายของปีนี้ด้วย
มาให้สร้างความกังวลให้คุณก้องนะ
กังวลจริงๆตอนนี้
ไม่ต้องกังวลตั้งใจคิดดีทำดี
กลัวโดนอ่ะ
พูดดีทุกวันนี้เห็นบ่นว่าไม่โดนทุกที
ขอบคุณหมอมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะร้านเสรีทองมากๆเลยแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณเจนนิเฟอร์คิมด้วย
ใช่ค่ะติดตามเราได้ใหม่นะคะเผือกร้อนตอนบ่ายวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย